สวัสดีครับทุกคน อัปเดตหลังจากเกิดอุบัติเหตุสามอาทิตย์ ล่าสุดเมื่อวานก็ไปหาหมอมาแล้วหมอนัด ก็คือว่าหมอเขาก็ตัดไหมถอดเฝือกก่อน แล้วก็ตัดไหมล้างแผล แล้วก็ดามนิ้วไว้ ตรงนี้คือมันเป็นเหล็กดามเหล็กดัดได้อะไม่รู้คือเหล็กอะไร แล้วก็ที่จริงมันจะมีผ้าพันแผลตรงนี้ด้วย แล้วก็นิ้วมันตึงๆอยู่ เวลาขยับหมอเขาบอกว่าต้องพยายามขยับนิ้วบ่อยๆ ถ้าไม่ขยับมันจะใช้งานไม่ได้ แล้วหมอเขาก็นัดไปหาอีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เออ ว่าแต่ว่าอันเนี้ยสามารถถอดออกได้อีกสองอาทิตย์ ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าเออ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง คือว่าวันพุธก่อนที่หมอจะนัดอะนะ วันที่ ยี่สิบสาม สิ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พี่เบียร์ พี่เบียร์บโยกอ่ะ เขาช่างแม่ง พี่เบียร์บโยกเขามาให้ความรู้เกี่ยวกับยางบิสโตนที่มอกรุงเทพ แล้วก็ทีนี้ว่าทีนี้คือคนนอกสามารถเข้าไปได้ แล้วก็ เราก็เลยเข้าไปร่วมกิจกรรม แล้วก็จะได้เจอพี่เบียร์บยกด้วย ก็โคตรดีใจเลยอ่ะ ได้ฟังเสียงโซฟา แค่ได้เสียงได้เห็นรถก็ดีใจแล้วแหละ ก็ดีใจที่ได้เจอพี่เบียร์บยกนะ นั่นแหละ งั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว โคตรสั้นเลย บ๊ายบาย ถ้าแผล เดี๋ยวว่างๆ ไม่ใช่เดี๋ยวว่างๆดิ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแผลอีกทีนึงหลังหมอนัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม บ๊ายบาย